ในอุปาทานปริตัสสนาสูตรที่หนึ่ง สังยุตตนิกายขันธวารวรรค พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย อย่างไรจึงจะมีความไม่กระวนกระวายที่เกิดจากความไม่ถือมั่น ในข้อนี้ อริยสาวกผู้ได้เรียนสดับแล้ว ย่อมไม่มองเห็นรูปเป็นตน ไม่มองเห็นตนมีรูป ไม่มองเห็นตนในรูป ไม่มองเห็นรูปในตน ถึงรูปของเธอนั้นจะแปรปรวนไป กลายเป็นอย่างอื่น เธอก็ไม่มีวิญญาณที่หมุนคล้อยไปตามความแปรปรวนของรูป เพราะการที่รูปแปรปรวนไปกลายเป็นอย่างอื่นนั้นด้วย ความกระวนกระวายและประดาความรู้สึกนึกคิด หรือธรรมสมุปบาท ที่เกิดจากการหมุนคล้อยไปตามความแปรปรวนของรูปก็ครอบงำจิตของเธอไม่ได้ เพราะการที่จิตไม่ถูกครอบงำ เธอย่อมไม่มีความหวั่นหวาด ไม่มีความคับแค้นใจ ไม่มีความห่วงหาอาลัย เพราะไม่ถือมั่น จึงไม่กระวนกระวาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เช่นกัน ในอัตตทีปสูตรสังยุตตนิกายขันธวารวรรค พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อรู้แล้วซึ่งความเป็นอนิจจังความแปรปรวนไปจางคลายไปดับไปของรูป มองเห็นอยู่ด้วยสัมมาปัญญาตามที่มันเป็นว่า รูปในกาลก่อนก็ดี รูปทั้งปวงในบัดนี้ก็ดีล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ดังนั้น ก็ย่อมละความโศกเศร้า ความคร่ำครวญความทุกข์โทมนัสและความคับแค้นผิดหวังเสียได้ เพราะละความโศกเศร้า ความคร่ำครวญความทุกข์โทมนัสและความคับแค้นผิดหวังเสียได้ ก็ไม่กระวนกระวาย เมื่อไม่กระวนกระวายก็อยู่เป็นสุข ภิกษุผู้อยู่เป็นสุข เราเรียกว่า ตทังคะนิพพุตะ ผู้นิพพานเฉพาะกรณีนั้นๆเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เช่นกัน ในสัพพาสวะสังวรสูตรมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้เรียนสดับนั้น ย่อมมนสิการโดยไม่แยบคายอย่างนี้ว่า ในอดีตกาลอันยาวนาน เราได้มีแล้วหรือหนอ หรือว่าเรามิได้มี เราได้เป็นอะไรหนอ เราได้เป็นอย่างไรหนอ เราเป็นอะไรแล้วจึงได้เป็นอะไรหนอ ในอนาคตกาลอันยาวนานเราจักมีหรือหนอ หรือว่าเราจักไม่มี เราจักเป็นอะไรหนอ เราจักเป็นอย่างไรหนอ เราจักเป็นอะไรแล้วจึงจะเป็นอะไรหนอ หรือปรารภการปัจจุบันในบัดนี้ มีความสงสัยขึ้นภายในว่า เรามีอยู่หรือ หรือว่าเราไม่มี เราเป็นอะไรหนอ เราเป็นอย่างไรหนอ สัตว์นี้มาจากไหนหนอ สัตว์นั้นจักไปณที่ใดหนอ เมื่อปุถุชนนั้นมนสิการโดยไม่แยบคายอย่างนี้ ทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งในทิฏฐิหกอย่างย่อมเกิดขึ้น คือเขาย่อมเกิดทิฏฐิ คือยึดถือเอาเป็นจริงเป็นแท้ว่า เรามีอัตตา เราไม่มีอัตตา เรากำหนดรู้อัตตาด้วยอัตตา เรากำหนดรู้สภาวะที่ไม่ใช่อัตตาด้วยอัตตา เรากำหนดรู้อัตตาด้วยสภาวะที่ไม่ใช่อัตตา หรือมิฉะนั้นก็จะมีทิฏฐิดังนี้ว่า อัตตาของเรานี้แหละ ที่เป็นตัวบงการ เป็นผู้เสวย ประสบวิบากแห่งกรรมที่ดีและชั่วณที่นั้นๆ เป็นสภาวะที่เที่ยงแท้ ยั่งยืน คงอยู่ตลอดไป มีความไม่ผันแปรเป็นธรรมดา จักคงอยู่อย่างนั้นเสมอตลอดไป ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าทิฏฐิ รกชัฏแห่งทิฏฐิ กันดารแห่งทิฏฐิ เสี้ยนหนามทิฏฐิ ความดิ้นรนแห่งทิฏฐิ ทิฏฐิเครื่องผูกมัดสัตว์ ปุถุชนผู้ไม่ได้เรียนสดับ ซึ่งถูกทิฏฐิเครื่องผูกมัดรัดตัวไว้ ย่อมไม่พ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาส เรากล่าวว่าย่อมไม่พ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนอริยสาวกผู้ได้เรียนสดับแล้ว ย่อมรู้ชัดธรรมที่ควรมนสิการ รู้ชัดธรรมที่ไม่ควรมนสิการ ย่อมไม่มนสิการธรรมที่ไม่ควรมนสิการ ย่อมมนสิการธรรมที่ควรมนสิการ ธรรมที่ไม่ควรมนสิการ ซึ่งอริยสาวกไม่มนสิการเป็นไฉน กล่าวคือ เมื่ออริยสาวกมนสิการธรรมเหล่าใด กามาสวะก็ดี ภวาสวะก็ดี อวิชชาสวะก็ดี ที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญ เหล่านี้คือธรรมที่ไม่ควรมนสิการ ซึ่งอริยสาวกไม่มนสิการ ธรรมที่ควรมนสิการ ซึ่งอริยสาวกมนสิการเป็นไฉน กล่าวคือ เมื่ออริยสาวกมนสิการธรรมเหล่าใด กามาสวะก็ดี ภวาสวะก็ดี อวิชชาสวะก็ดี ที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็ถูกละเสียได้ เหล่านี้คือธรรมที่ควรมนสิการ ซึ่งอริยสาวกย่อมมนสิการ เพราะอริยสาวกนั้นไม่มนสิการธรรมที่ไม่ควรมนสิการ และมนสิการธรรมที่ควรมนสิการ อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดก็จะไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็จะถูกละเสียได้ อริยสาวกนั้น ย่อมมนสิการโดยแยบคายว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ปฏิปทาให้ถึงความดับทุกข์ เมื่ออริยสาวกนั้นมนสิการโดยแยบคายอย่างนี้ สังโยชน์สามย่อมถูกละเสียได้ กล่าวคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส